พระราชประสงค์ของการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดต่างๆของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวคือเพื่อทอดพระเนตรภูมิสถานบ้านเมืองและกิจการต่างๆด้วยพระองค์เอง กิจการเหมืองแร่ดีบุกในจังหวัดภูเก็ตเป็นหนึ่งในกิจการที่สร้างรายได้หลักให้แผ่นดินสยามดังปรากฏจากพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า ประโยชน์ของรัฐบาลกับประโยชน์ของพ่อค้าในเหมืองในมณฑลนี้ที่จริงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถ้าการค้าและการทำเหมืองแร่ได้ผลมากรัฐบาลก็ได้ประโยชน์มากขึ้นด้วย ถ้าผลตกต่ำก็ต่ำลงด้วยกัน สำคัญอยู่แต่ให้มีความปรองดองด้วยเห็นอกกันในระหว่างบุคคลต่างหน้าที่และต่างจำพวก ตลอดระยะเวลาที่ประทับอยู่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปหลายพื้นที่เพื่อทอดพระเนตรการทำเหมืองในรูปแบบต่างๆได้ทอดพระเนตรการใช้แรงงานในเหมืองหาบการใช้วิทยาการใหม่เช่นเครื่องสูบทรายในเหมืองสูบเพื่อแก้ปัญหาเหมืองที่ปริมาณน้ำไม่เพียงพอและเหมืองเรือขุดที่ติดตั้งเครื่องจักรบนเรือขนาดใหญ่ใช้ขุดแร่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญเสมอกันแก่ผู้คนทุกหมู่เหล่าในสยามถึงแม้จะเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเช่นชาวจีนที่อพยพมาตั้งรกรากเป็นจำนวนมากและประกอบกิจการรวมทั้งตั้งโรงเรียนในจังหวัดภูเก็ตนี้ ทั้งนี้พระองค์มิได้ทรงละเลยที่จะพระราชทานโอกาสให้ประชาราษฎรและข้าราชการได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เด็กชายหญิงได้รับพระราชทานเสมาเงินและข้าราชการได้รับพระราชทานตราเหรียญและสัญญาบัตรอีกด้วย